สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำเมนูสตรอเบอรี่ชีสพายกันนะคะ เมนูนี้นะคะ ไม่ง้อเตาอบใช้อุปกรณ์น้อยค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการบดแครกเกอร์ก่อนนะคะ วันนี้จันใช้แครกเกอร์ประเภท Digestive Biscuit นะคะ อันนี้เราจะใช้เครื่องบดสำหรับที่เป็นเครื่องปั่นของแห้งนะคะ บดให้ละเอียดค่ะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำแครกเกอร์ที่เราปั่นแล้วนะคะ เทใส่ชามผสมไว้ค่ะ เราจะได้ Digestive Biscuit บดละเอียดแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็บดแครกเกอร์รอไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นแครกเกอร์บดละเอียดค่ะ เราจะวางพักไว้ก่อนนะคะ เนยที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นเนยเค็มค่ะ และเราจะละลายเนยให้เป็นของเหลวค่ะ ตั้งไฟนะคะ แค่ให้เนยละลายเป็นของเหลวก็พอเลยค่ะ ถ้าไม่ใช้หม้อจะละลายเนยในไมโครเวฟก็ได้นะคะแค่นี้นะคะ เนยละลายเกือบหมดแล้วนะคะ ปิดไฟก่อนค่ะ แล้วก็ละลายต่ออีกนิดนึง ตอนนี้เราได้เนยละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ นำเนยละลายอันนี้นะคะ เทใส่ลงไปในแครกเกอร์บดของเรานะคะ แล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ เราจะคลุกส่วนของแครกเกอร์กับเนยละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตอนนี้ลักษณะที่ได้นะคะ จะต้องเป็นเหมือนทรายเปียกๆนะคะ จากนั้นนะคะเจนจะเติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับแครกเกอร์ของเราค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้แครกเกอร์ของเรานะคะ ก็เป็นลักษณะเหมือนทรายเปียกๆแล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับการทำส่วนครีมชีสค่ะ การบูมเจลาตินนะคะ วันนี้เราใช้เจลาตินแบบแผ่นค่ะ เราจำเป็นจะต้องนำไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ วันนี้ใช้ทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ วิธีการนะคะให้เรานำเจลาตินทีละแผ่นนะคะ หยอดลงไปในน้ำแข็งแบบนี้ เป็นน้ำเย็นนะคะ ก็คือเป็นน้ำที่ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยแบบนี้นะคะ พอแผ่นหนึ่งหยอดลงไปปุ๊บ กดลงไปนิดนึง แล้วก็ค่อยหย่อนแผ่นที่สองตามลงไปนะคะ ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะนำเจลาตินทั้งปึกแล้วยัดลงไปในน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่น้ำซึมเข้าไปไม่ได้ในระหว่างชั้นของแผ่นค่ะจะทำให้เจลาตินบลูมได้ไม่ดีนะคะ เราจะแช่เจลาตินในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ อย่างน้อย สิบ นาทีก่อนที่จะนำมาใช้งานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ส่วนของครีมชีสเนี่ย จนจะทำให้เป็นครีมชีสรสสตรอเบอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำตัวซอสสตรอเบอรี่ที่จะมาผสมกับครีมชีสก่อนนะคะ รสชาติสตรอเบอรี่วันนี้นะคะ เราใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ เทลงไปในหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มให้เป็นซอสก่อนนะคะ ตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็ให้คอยบี้สตรอเบอรี่ให้เละนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดได้เลยค่ะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราก็เดือดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ คนนิดนึงนะคะ ให้อุณหภูมิเท่าๆกัน อ่ะพอได้เนื้อสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็จนจะนำเจลาตินที่เราบลูมเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในนี้ค่ะ แล้วเราจะต้องคั้นน้ำที่ติดอยู่กับเจลาตินออกให้หมดนะคะ วิธีการคือให้เราบีบค่ะ บีบให้แห้งๆเลยนะคะ จะได้แผ่นแห้งๆแบบนี้นะคะ แล้วค่อยนำไปใส่ค่ะนำไปละลายกับของที่เราอุ่นไว้นะคะ ลงไปแล้วก็คนให้ละลายค่ะ ถ้าเราไม่บีบน้ำออกจากแผ่นเจลาตินนะคะ มันจะมีน้ำส่วนเกินค่ะ ที่อาจจะทำให้ส่วนผสมของเรามันไม่เซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ สตรอเบอรี่ซอส ตอนนี้เราจะพักส่วนผสมอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนของครีมชีสกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการตีครีมชีสก่อนนะคะ อันนี้เป็นครีมชีสที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ เราจะใช้เครื่องตีนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเปิดเครื่องน้ำตาลมันอาจจะกระเด็นนะคะ ให้เรากดตัวครีมชีสกับน้ำตาลให้เขาเข้าเข้ากันนิดนึงก่อน เราจะเริ่มเปิดเครื่องตีนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เนียนดีแล้วนะคะ ครีมชีสไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้ว ตอนนี้เราจะใส่วิปปิ้งครีมลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มตีต่อนะคะ ตอนแรกก็คนๆนิดนึงนะคะ การกระเด็นนะคะ ทีนี้จะเริ่มเปิดเครื่องตีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เจนจะใช้ไม้พายช่วยกวาดอ่างนิดนึงนะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันดี แบบนี้เราจะตีต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้ครีมข้นค่ะ ครีมข้นแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ครีมชีสของเรานะคะ เนียนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจนจะใส่ส่วนซอสสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้ แล้วละลายเจลาตินลงไปในนี้แล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวทำให้มีรสชาติเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ในนี้เราละลายเจลาตินไว้แล้วนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการเซตตัวด้วยค่ะ เราก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เจินจะขึ้นรูป สตรอเบอรี่ชีสพายของเรานะคะ ด้วยพิมพ์วงแหวนแบบนี้นะคะ เป็นริงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด เซนค่ะ หรือจริงๆก็คือถ้าเทียบเป็นไซส์แบบไทยก็คือขนาดประมาณ สอง ปอนด์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หาถาดอะไรก็ได้นะคะ มาลอง แล้วก็เอากระดาษไขรองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาพิมพ์วางลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่แครกเกอร์บดที่เราผสมเนยละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราหาอุปกรณ์เป็นพวกช้อนนะคะ แบนๆแบบนี้เพื่อที่จะกดอัดแครกเกอร์ให้แน่นนะคะ เป็นฐานของพายของเรานะคะ พยายามเกลี่ยตรงขอบให้เรียบๆคมๆค่ะ ใช้วิธีการกดนะคะ ค่อยๆกดแล้วก็ tap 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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอกดแล้วแครกเกอร์แน่นแล้ว เราค่อยใช้หลังช้อนเกลี่ยนะคะ ให้เรียบค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นฐานพายค่ะ แบบนี้ เรียบดีแล้วนะคะ อันนี้คือตัวแครกเกอร์ที่เรากรุไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เราจะเทตัวส่วนครีมชีสสตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราหาช้อนมาสักอันหนึ่งนะคะ มาเกลี่ยหน้าเรียบค่ะ วิธีการเกลี่ยหน้าเรียบนะคะ ให้เรา tap tap ลงไปแบบนี้นะคะ tap tap นะคะ อย่ากดแรงนะคะ เบาๆค่ะ ให้เขาค่อยๆแผ่ตัวไปข้างๆค่ะ จะทำให้ขอบคมสวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำส่วนนี้ไปแช่ตู้เย็นรอให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ระหว่างการที่เรารอตัวชีสเค้กของเราเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้แช่เย็นอยู่ค่ะเจนจะมาเตรียมส่วนของสตรอเบอรี่สำหรับการตกแต่งหน้ากันนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะหั่นใบออกค่ะ แล้วก็วางเรียงไว้ก่อนนะคะ เราก็เอาลูกที่ไม่ค่อยสวยมาหั่นนะคะ ให้เราเก็บลูกที่เป็นนางเอกไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะเอามาไว้แต่งหน้าข้างบนค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วนะ โอเค เราจะหั่นสตรอเบอรี่เป็นแผ่นไว้นะคะ ลูกหนึ่งหั่นได้สักห้าแผ่นค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมา unring ก่อนนะคะ วิธีการแกะเค้กออกจากโบนะคะ อย่างแรกให้เราลองดันฐานเค้กนะคะ ออกจากกระดาษก่อนนะคะ ดันให้หลุดออกมานะคะ พอเค้กหลุดออกจากฐานกระดาษได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ถอดก้นได้นะคะ เราจะแกะพิมพ์ออกค่ะ แล้วก็ดึงกระดาษออกนะคะ ยังมีริงติดอยู่นะคะ เราจะใช้โบทอชในการปัดไฟค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาไฟไปปัดรอบๆริงนะคะ อ่ะ ปัดจนทั่วแบบนี้แล้วนะคะ ปิดโบทอชก่อนนะคะ แล้วเราจะดึงริงขึ้นตรงๆเลยนะคะ ยกขึ้นค่ะ ถอดเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดกันค่ะ วันนี้จันจะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ ตัวสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้นะคะ ให้เราวางเรียงไปรอบๆเค้กเลยค่ะ ให้เลือกขนาดที่แผ่นใหญ่ๆมาใช้ก่อนนะคะ วางอย่าให้เลยขอบนอกเค้กนะคะ เรียงไปเรื่อยๆจนครบวงค่ะ อ่ะ พอครบวงชั้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ชั้นที่สองนะคะ เราจะวางสตรอเบอรี่สับวางค่ะ เกยกันแบบนี้ค่ะ วางเรียงไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับสตอเบอรี่ชีสพายของเราค่ะ สูตรนี้นะคะหอมหวานอร่อยมากๆนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ การันตีเลยค่ะว่าสูตรนี้เนี่ยถ้าทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกำลังใจ กดกระดิ่งกิ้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 งให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปจันจะพาทุกท่านไปทำเมนูอะไรนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ